เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ประหลาด บุพเพสันนิวาสที่ประสาน
สวัสดีบางแสน
พิรม
คู่ใครคู่เขารักยังคอยเฝ้าชม
สวัสดีบางแสนครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เรากลับมาพบกันเป็นประจำครับทุกวันเสาร์หลังข่าวท้องถิ่นนะครับ ผมกำลังชมภาพถ่ายย้อนอดีตของหาดบางแสนและบริเวณใกล้เคียงครับ รู้สึกทำให้ผมอิ่มเอิบแล้วก็รู้สึก หวนกลับไปถึงวันวานนะครับ ที่ เราได้จำว่าเรายังเด็กอยู่เราได้มาเล่นน้ำที่หาดบางแสน เราได้เดินผ่านสถานที่อันสำคัญในภาพถ่ายที่เราได้เห็นนะครับ และในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมย้อนไปถึง งานบางแสนย้อนยุคนะครับ ว่างานบางแสนย้อนยุคในปีที่จะถึงเนี่ยนะครับ อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ เราจะมีการรำลึกความหลังความทรงจำสมัยยังหนุ่มยังสาวนะครับ หรือว่าในวัยเด็กของเราของใครอีกหลาย ๆ คนนะครับ ว่างานในวันนั้นนะครับเขามีอะไรบ้าง แล้วก็จะมีกิจกรรมมีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปพบกับท่านผู้นี้ครับ ท่านณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขครับ ตามผมมาเลยครับ และตอนนี้ผมก็อยู่กับท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขนะครับ ท่านณรงค์ชัยคุณปลื้มครับจะมาพูดคุยเกี่ยวกับงานที่เราจะย้อนอดีตไป กับบางแสนวันวานครับ ในงานที่ชื่อว่าบางแสนย้อนยุคนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
งานนี้จะเป็นงานเรโทรที่เรา ทำให้เราย้อนกลับไปสู่อดีตนะครับ ที่ทำให้นึกถึงหาดบางแสนบรรยากาศเก่าๆนะฮะในงานนี้ครับท่านนายก อยากจะทราบว่ามีไฮไลท์หรือว่าการดำเนินการในปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็เท้าความนิดนึงแล้วกันนะครับปีนี้เนี่ยทางเทศบาลเมืองแสนสุขโดยอบจ.ชลบุรีนะครับเป็นผู้สนับสนุนงบประมาณให้จัดเนี่ยนะครับเราจัดเป็นปีที่3แล้ว
ครับ
นะครับเราก็จะเอาวัตถุประสงค์เดิมนะครับก็คือพยายามจะดึงจุดแข็งของบางแสนเนื่องจากบางแสนเป็นที่ท่องเที่ยวเก่าแก่เข้ามาจัดเป็นธีมงานย้อนยุคขึ้นมาเพื่อให้คนได้ระลึกถึงว่าทำไมถึงมีบางแสนวันนี้นะครับก็เลยจัดกันมาต่อเนื่องเนื่องจากประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีปีนี้ปีที่3ถามว่าไฮไลท์มีอะไร นะครับก็ปีนี้เนี่ยเราค่อนข้างจะเน้นความชัดเจนอย่างทุกๆปีเราบอกเฮ้ยบางแสนย้อนยุคยุคไหนก็60 70คนงงเพราะจาก2ปีที่ผ่านมาเนี่ยคนค่อนข้างจะบางคนก็แต่งชุดคอกระเช้ามาบางคนก็เป็นเกงขาม้ามาบางคนก็เป็นชุดลายดอกซึ่งโอเคถามว่าย้อนยุคแต่เนี่ยเราไม่ได้ระบุแต่จริงปีนี้เราก็เลยใช้ธีมใหม่ว่าแล้วเราเกาะกระแสวนิดา
แต่ละ อ
เนื่องจากพอพูดวนิดาปุ๊บคนรู้โอ้ฉันต้องแต่งตัวอย่างนี้ผมอย่างนี้มีโบมีเสื้อกระโปรงบานอะไรก็แล้วแต่เราก็เลยปีนี้เราให้เนื่องจากอุปสรรคของปีก่อนๆเราก็เลยชัดเจนปีนี้คือธีมวนิดาแน่นอนซึ่งพอเราพูดคำว่าวนิดาปุ๊บอย่างที่บอกนะฮะคนก็จะชัดเจนและยุคไหน
ืม ครับ โอ้โหถ้ามองถึงยุควนิดานี่
นะครับ
โอ้โหคุณพ่อคุณแม่นี่จำได้หมดนะฮะแล้วปีนี้เห็นบอกว่าจะย้ายสถานที่แต่เดิมเนี่ยเราจัดถนนเส้นริมหาด
ครับผม
นะครับปีนี้จะย้ายมาที่ลานกิจกรรมแหลมแท่น
ครับก็เนื่องจาก2ปีเนี่ยก็เข้าใจว่ามีอุปสรรคบ้างนะครับเนื่องจากว่าเราต้องมีการปิดถนนเพื่อจะ set up เวทีจัดกิจกรรมเนี่ยหนึ่งก็คือทำให้การสัญจรลำบากนะครับสองก็คือไปกระทบกับพ่อค้าแม่ค้าบริเวณชายหาดบางแสนว่าเขาจะต้องใช้พื้นที่ในการเข้าออกหรือว่าขายสินค้าได้น้อยลงเนื่องจากไม่มีที่จอดรถเราก็ประเมินปัญหาแต่ตอนนั้นเนี่ยพื้นที่แหลมแท่นมันไม่พอด้วยแล้วก็เราอยากจะให้ได้ feel ชายหาดบางแสน เราก็เลยคิดว่าจัดตรงนั้นละกันแล้วก็พอนอกจากในลานกิจกรรมบนถนนแล้วเนี่ยเขายังสามารถเดินได้ชิลต้นมะพร้าวแต่ปรากฏว่าผลเสียมันมากกว่าผลดี เนื่องจากว่ามันความไม่สะดวกต่างๆนานาจอดรถจอดลายากก็เลยย้ายไปที่ลานอเนกประสงค์แหลมแท่นซึ่งบังเอิญว่าเรามีลานใหม่ที่เพิ่งเสร็จตอนนี้พื้นที่เรารวมกันเกือบ 20,000 ตารางเมตรแล้วนะครับ
ครับ
3ลานเนี่ยนะฮะประกอบกับว่าวันศุกร์กับเสาร์เรามี walking street
ครับ
ซึ่งเราก็หลายๆงานที่เราทดลองจัดร่วมไปด้วยกันเนี่ยนะครับ ทำให้คนที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นคนชมว่าแบบอุ๊ยดีนะครับว่ามีหลากหลาย
ครับ
อย่างน้อยก่อนที่จะมีงานเนี่ยมีให้เขาเดินเล่นซื้อของมีเครื่องดื่มมีอาหารรองรับ
ครับ
แล้วก็ค่อยไปร่วมงานที่ทางเทศบาลจัดมันก็เหมือนกับว่างานจะยิ่งใหญ่ไปกว่าเดิมเราก็เลยว่าใช้ลักษณะนี้น่าจะดีก็เลยเอามาจัดรวมในที่เดียวกันทั้งหมดเลย
แล้วงานปีนี้ครับเราเน้นกลุ่มเป้าหมายคนที่มาเที่ยวกลุ่มไหนบ้างครับ
ปีนี้ก็เราก็จะเพิ่มนะครับจากทุกทีเราก็จะประชาสัมพันธ์ทั่วๆไปในกลุ่มคนปีนี้เราก็เจาะจงไป อย่างเป็นผู้ใหญ่หน่อยที่รู้สึกว่าเอาให้เราพูดถึงตัวศิลปินที่เราจะเชิญมาเนี่ยเขาจะต้องรู้จักแน่นอนที่ไม่ใช่เด็กๆเราก็จะเน้นสื่อประชาสัมพันธ์เจาะจงมากขึ้นอย่างสมมติว่าวิทยุเราก็จะไปเน้นกลุ่มสถานีที่มีกลุ่มผู้ฟังที่เป็นผู้ใหญ่หรือกลุ่มคนวัยทำงานมากขึ้นแล้วก็ ความแมสด้วยก็คือเราใช้ทางช่อง3ในการเรื่องเล่าเช้านี้ก็จะมีการประชาสัมพันธ์กับส่วนกลางให้มากขึ้นเพราะว่าเราหลักๆเราอยากให้คนนอกพื้นที่เนี่ยมาใช้เงินในบ้านเราในจังหวัดชลบุรีก็คือไม่ใช่บางแสนอย่างเดียวนะครับแต่ว่าบางแสนเป็นสถานที่จัดงานก็คงจะมากเป็นพิเศษเพื่อให้เขาเข้ามาจับจ่ายใช้สอยมาดูบรรยากาศต่างๆของบางแสนกับของจังหวัดชลบุรีว่าปัจจุบันนี้เป็นอย่างไร
แสดงว่าศิลปินแล้วก็กิจกรรมมีมากมายเลยสิครับ
อย่างที่บอกว่าธีมเราจะเป็นบางแสนย้อนยุคในธีมวนิดานะครับก็จะย้อนไป ก็จะมีความทรงจำในเพลงบุฟเฟ่สันนิวาสมีเพลงพรหมลิขิต
ครับ
เราก็จะบรรเลงตลอดงานนะครับเพื่อให้เข้ากับธีม เราจะแบ่งออกเป็น6โซนนะครับ
ครับ
โซน A ก็จะเป็นโซนที่เป็นบางแสนหวานๆก็คล้ายๆกับทุกปีเราจะมีโซนให้ถ่ายรูปแล้วก็จะมีเหมือนนิทรรศการบางแสน ง่ายๆว่าบางแสนมีที่มาที่ไปอย่างไรมีรูปเก่าๆเข้ามาโชว์นะครับก็ตรงนี้จุดจะเป็นน่าสนใจเหมือนกันคนก็จะมาถ่ายรูปเราจะมีซุ้มประตูซึ่งปีนี้ค่อนข้างลงทุนในไอตัวธีมเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราจะมีซุ้มประตูสิ่งปลูกสร้างเยอะแยะเลยแต่ละจุดก็จะเป็นยุคสมัยก่อนโคโลเนียลนิดนึงนะฮะเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศวนิดา
ฮะ
แล้วก็จะมีโซนที่เป็นเวทีหลักก็คือโซน B
ครับ
ก็จะมีศิลปินต่างๆก็จะมาเล่นที่เวทีหลักนะครับเดี๋ยวผมคงจะพูดว่าแต่ละวันมีอะไรศิลปินไหนบ้างก็คงจะพูดถัดไปแล้วก็โซน
ครับ
C ก็จะเป็นโซนลีลาศ ทุกปีเราค่อนข้างจะปนมั่วนิดหนึ่งนะฮะโอเคเขาก็มีแต่ว่าเวทีไปปนกับ
ครับ ครับ
เวทีหลักเกินไปนะครับเวลาคนจะเต้นลีลาศกับศิลปินจะเล่นเด็กๆจะแดนเพราะปีแล้วอยู่ๆมีเขาเรียกอะไรมีวง
และเกสกาอะไรมาด้วยมีลีลาศมา
อะไรอย่างเงี้ยก็คือผสมคือเขาก็ผู้ใหญ่ก็จะดูก็มองไม่เห็นเนื่องจากเด็กๆก็จะเต้นบังมันก็รู้สึกไม่สะดวกปีนี้เราก็เลยแยกออกมาว่าท่านที่จะเล่นลีลาศท่านก็อยู่ของท่านเลยท่านก็สามารถลีลาศท่านได้ทั้งคืนไม่ต้องมามีอุปสรรคในการที่จะมาเต้นของท่านนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะแยกออกมาก็คือจะแยกเป็นโซน C ที่ผมบอกบางแสนลีลาศก็เป็น step ขึ้นมา เพื่อที่จะให้เขาเล่นกับวงสุนทราภรณ์ที่จะมาบรรเลงเพลงลีลาศด้วยเดี๋ยวผมจะเล่าต่อนะครับ
นี่ครับ ฮะ
โซน D ก็จะเป็นสินค้าโบราณ ซึ่งเราก็แยกเป็น2อย่างนะฮะก็จะมีสินค้าอุปโภคพวกเสื้อผ้าเครื่อง
ครับ
หน้าทำผมแต่งตัวอะไรต่างๆของที่ระลึกก็จะเป็นย้อนยุคโซนหนึ่งแล้วก็โซนอาหารที่เป็นสินค้าย้อนยุคกับสินค้าที่ร่วมสมัยที่อาจจะหาทานได้ยาก
อยากจะรู้ว่ามีอาหารอะไรที่ย้อนยุคมางานนี้ก็จะได้
ส่วนหนึ่ง ก็จะได้เห็นหลากหลายมากขึ้นและอย่างของบางแสนอาจจะมีข้าวต้มเรือโป๊ะอะไรอย่างเงี้ยที่เขาไม่คืออะไรบางคนไม่เคยเห็นก็คือเป็นอาหารโบราณที่เขาทำกันนะครับ
ชิมกัน นะฮะ โอ้ ครับ
ก็จะมีแล้วก็จะมีสุดท้ายก็จะมีโซน สินค้าอาหารเครื่องดื่มทั่วไปด้วยเพื่อที่จะรับกลุ่มที่หลากหลายที่บางคนอาจจะไม่สะดวกในการทานอาหาร
ครับ
ยากๆก็จะมีทั่วๆไปด้วยนะครับแต่หลักๆแล้วเราจะเน้นในโซนที่เป็นลานกิจกรรมเนี่ยก็จะเน้นเฉพาะย้อนยุคแต่ว่าเราก็ขอบปลายๆก็จะมีพวกทั่วๆไปปนมานะครับเพื่อเพิ่มความสีสันให้กับงาน
สวัสดี บางแสน
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ แสนสุข Wi-Fi อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา เร็วๆนี้ที่บางแสน แสนสุข Wi-Fi Service บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
เทศบาลเมืองแสนสุขเชิญเที่ยวงานบางแสนย้อนยุควันที่ 11 และ 12 กุมภาพันธ์นี้ มาร่วมย้อนอดีตวันวานริมหาดบางแสน ในงานบางแสนย้อนยุควันที่ 11 และ 12 กุมภาพันธ์ สวัสดี บางแสน
ไฮไลท์อีกอย่างนึงที่สำคัญที่บอกตอนต้นนะเรื่องของศิลปินที่จะมา มีศิลปินอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็ที่แน่ๆนะครับย้อนยุคก็มีลีลาศก็ต้องประกอบคู่กับวงสุนทรภรณ์
ครับ อืม
ซึ่งสุนทรภรณ์เนี่ยมา2วันนะครับเต็มวง
อืม
ก็คือเป็นวงของทายาททางสุนทรภรณ์เนี่ยก็จัดตั้งเป็นวงอยู่นะครับแล้วก็เชิญมา เล่นให้เรา2วันเลยเพื่อจะมาลีลาศเป็นวงเปิดเลยนะครับตั้งแต่ประมาณ 6:30 น.เป็นต้นไปก็จะมีวงสุนทรภรณ์นะครับในวันศุกร์เนี่ยก็เปิดตัวด้วยสุนทรภรณ์มีลีลาศแล้วก็พอมาประมาณ สองทุ่มครึ่ง ศิลปิน กลุ่มแรกก็คือจะเป็นป้าเหมาป้าแดงนะครับคุณฉันทนาก
อืมครับ
ิตยพันธ์แล้วก็คุณสุดาชื่นบาน ก็เป็นศิลปิน
รุ่นเก่าเลยฮะอย่างเงี้ยฮะ
รุ่นเก่าเก่าคือแล้วก็จริงๆแล้วท่านเคยมาแล้วเมื่อปีแรกนะครับประสบความสำเร็จมาก
สนุกมากสนุกมากเลย
เพราะว่าท่านเหมือนทำทอล์กโชว์ด้วย
ฮะ
ก็คือนอกจากจะร้องเพลงเพราะแล้วแล้วก็ยังมีลูกเล่นทอล์กโชว์ไปด้วยสนุกๆนะครับก็แน่นอนก็คงจะมีแฟนคลับมากมายแล้วก็
ครับ ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะเบรกด้วยลีลาศต่อ
ครับ
แล้วก็ประมาณสัก สี่ทุ่มครึ่งนะครับก็จะมีวงคีรีบูน
โอ้โหนี่
พี่ออส
รุ่นผมก็รุ่นนายกเลยมั้งเนี่ย
ครับผมก็เด็กกว่าพี่นิดนึงนะฮะก็ประมาณนั้น
นะ <laughs>
ก็เป็นวงที่ได้ครับมีชื่อเสียงมากในสมัยก่อนออสคีรีบูนก็หลังๆก็เห็นออกงานบ้างแต่ก็น้อยนะครับไม่ได้ออกงานบ่อยๆก็เราก็ได้มาที่งานนี้
ครับ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยอีกทีก็คือเป็นการบรรเลงลีลาศต่อนะครับอันนี้ก็คือสำหรับวันศุกร์ศิลปินไฮไลท์ก็จะมีอยู่2กลุ่มนะครับ3กลุ่มก็คือสุนทรภรณ์มีป้าเมาป้าแดงนะครับแล้วก็วงคีรีบูน นะครับส่วนวันเสาร์เนี่ยก็เริ่มต้นด้วยสุนทรภรณ์เหมือนกันเปิดวงแล้วก็บรรเลงตลอดนะครับแล้วก็จะมีทาง
ครับ
ศิลปินวงเพื่อน ซึ่งถามว่าหาดูได้ยากมากเนื่องจากว่ากลุ่มวงเพื่อนเนี่ยเขาไม่ได้เล่นมานานแล้วไม่ได้รวมตัว
ครับ ใช่
ก็คือว่าจะมีเฉพาะกิจจริงๆเพราะฉะนั้นเราก็ไปติดต่อมานะครับกว่าจะได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
โอ้ยกว่าจะรวมตัวได้กว่าจะตามกันได้นะ
ก็ต้องซ้อมนะฮะคือศิลปินยานย้อนยุคนี่จะยากเนื่องจากว่าเขาไม่ได้ปัจจุบันเขาไม่ได้ทำมาหากินอย่างนี้อย่างเดียว
ฮะ โอ้ย อายุรวมๆกันในวงเพื่อนนี่ก็หลายร้อยแล้ว
คงหลายร้อย
นะฮะ
ครับก็คือจะวงเพื่อนก็จะมาร้องเพลงให้ฟังก็จะเป็นสนุกสนุกหน่อยย้อนยุคไปประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะคั่นด้วยเหมือนเดิมก็จะเป็นลีลาศแล้วก็จะปิดท้ายด้วยอันนี้ก็เป็นศิลปินดูโอที่ผมชอบมากก็คือคุณเบิร์ดกับฮาร์ท
ครับ ครับ ครับ
จริงๆก็ร่วม20 ปีแล้วเหมือนกันนะครับตั้งแต่สมัยผมอยู่มัธยมสองท่านเนี้ยก็หาฟังได้ยาก
ฮะ ครับ
แต่เราจะมีที่ชายหาดบางแสนแหลมแท่นเราก็ เป็นศิลปินที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในอดีตนะครับและปัจจุบันก็ยังได้รับความนิยมเราก็พยายามจะคัดเลือกมา
ครับ ครับ
จริงๆเราอยากได้อีกหลายศิลปินนะครับเพียงแต่ว่าหนึ่งก็คือว่าไม่พร้อมทางตัวศิลปินเองเนี่ยไม่ได้ เตรียมวงมาแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็เลยว่าอาจจะได้โอกาสต่อๆไปอาจจะแจ้งล่วงหน้านานๆ
ครับ ครับกับการจราจรตรงนี้ครับความพร้อมเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นที่แน่นอนว่าคือถ้างานเยอะกิจกรรมเยอะก็คงมีปัญหาบ้างอันนี้ก็เราก็ยอมรับโดยเรื่องจริงนะครับก็คือถนนหนทางเราก็คงมี ก็คงมีอาจจะรถเยอะรถติดบ้างแต่ว่าเราอำนวยความสะดวกโดยการปีนี้เรามีรถสองแถวที่อำนวยความสะดวกในการรับส่งผู้โดยสารให้เข้ามาใกล้งานให้มากที่สุดก็จะมีรถวนตามจุดที่เรากำหนดไปให้นะครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกมาจอดเพราะไม่งั้นเนี่ยท่านที่จอดรถไกลจะเดินไกลมาก เราก็จะกำหนดจุดรับสองแถวตามจุดรับส่งนิดนึงนะครับว่าเป็นการบริการฟรีด้วยเพื่อให้เข้ามาในเดินในงานให้สั้นลง
แล้วก็เป็นน่าชื่นใจอย่างหนึ่งที่ชุมชนแถวนั้นละแวกนั้นให้ความร่วมมืออย่างดีมากเลยนะฮะ
นะครับ ครับก็
ทุกงานเลย
ใช่จริงๆก็เกรงใจขอบคุณชุมชนแหลมแท่นนะครับโดยเฉพาะแล้วก็สามมุกโดยเฉพาะแหลมแท่นเนี่ยเป็นเจ้าบ้านเลยซึ่งเขาก็เหมือนกับความสงบก็จะหายไปนิดนึงเนื่องจากว่าเผอิญว่าไอ้ลานอเนกประสงค์ไปอยู่ตรงบริเวณนั้น
นะฮะ ครับ
แต่ก็ถามว่ามันก็เป็นแหล่งที่น่าจะภูมิใจนะครับว่าทำคนที่มาเที่ยวบางแสนก็ต้องมาแหลมแท่น
ครับ
เป็นลานกิจกรรมก็ต้องขอบคุณในความเสียสละนะครับซึ่งเราก็พยายามให้ทางชุมชนมีส่วนร่วม ในการที่มาร่วมในงานนี้ไม่ว่าเขาจะมาออกบูธทำอะไรเราก็ยินดีให้เขาเข้าร่วมนะครับ ก็เรื่องที่จอดรถเมื่อกี้พูดไปแล้วแต่ว่าเราคงต้องจอดบริเวณริมถนนสาย2รอบเขาสามมุก
ครับ
แล้วก็บริเวณถนนเลียบชายหาด
แต่ก็จะมีรถบริการให้นะครับ
ครับก็พยายามจะจัดให้ทั่วถึงนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในระหว่างการวางแผนการจราจรแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยก็ทั่วไปก็จะมีอพปรมีเจ้าหน้าที่ตำรวจแสนสุขแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของสารวัตรทหารที่จะมาดูแลภายในบริเวณงานเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ครับ งานนี้ครับรองรับได้ทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยเลยนะครับไม่เฉพาะคนยุค เก่าๆนะครับแต่วัยรุ่นก็ปีที่ผ่านมาก็เห็นแล้วนะครับว่าวัยรุ่นให้ความร่วมมือกันในเรื่องของการแต่งกายในการแต่งตัวย้อนยุค
ครับ
จะถามท่านนายกอีกคำถามนึงคือ เรามีแมวมองไหมในเรื่องของใครแต่งตัวได้เข้ากับทีมงานแล้วเรามีจัดประกวดอะไรบ้าง
ครับแน่นอนนะฮะทางเทศบาลก็ได้คุยกับทางผู้จัดไว้นะครับว่า
ครับ
งานนี้เรามีธีมวนิดาเราก็อยากจะให้คนที่ให้ความร่วมมือนะครับ
ครับ
แต่งตัวมาในงานเนี่ยคนไหนแต่งตัวสวยโดนใจแต่งตัวหล่อโดนใจเนี่ยก็จะมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆแจกนะครับแล้วก็อาจจะมีขึ้นบนเวทีมาโหวตกันว่า
อืม
ใครแต่งตัวได้โดนใจที่สุดก็ได้รับของรางวัลไป
อืม
เหมือนกับเป็นการตอบแทนให้กับคนที่ให้ความร่วมมือกับทางผู้จัดงานคือในนามเทศบาลอบจ.แล้วก็ผู้จัดเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราก็จะได้เหมือนกับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆว่าเขาแต่งอุตส่าห์แต่งมาเนี่ยมีน้อยก็มีคนมองเห็น ว่าเราได้ให้ความร่วมมืออนุรักษ์ด้วย
อนุรักษ์นะให้ความร่วมมือนะครับ
ว่าเป็นงานที่สนุกทีเดียวฮะแล้วก็ที่บอกว่าได้ทุกเพศทุกวัยแล้วได้มาเห็นของที่ไม่เคยเห็นหรือเห็นหาได้ยากนะครับไม่ว่าจะเป็นของกินของที่ระลึกเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆเนี่ยนะเราก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อเลือกหาได้
ครับ วันนั้นจะเห็นท่านนายกแต่งตัวแบบย้อนยุคนะฮะอาจจะเป็น
ใช่แต่ผมยังอุบไว้ก่อนเพราะตัวผมเองก็ยังไม่รู้
นะ นะฮะ
ว่าทางตัว organizer เนี่ยผู้จัดจะให้ผมแต่งเป็นอะไร
ครับ
ก็คงเป็นหนึ่งในตัวละครเนี่ยคิดว่า
นะฮะ เดี๋ยวจะให้ท่านนายกฝากอะไรกับท่านผู้ชมนิดนึงครับในเรื่องของงานในปีนี้นะ
ก็ปีนี้ก็จัดบางแสนย้อนยุคเป็นปีที่ 3 แล้วนะครับซึ่งใน2ปีแรกเราได้รับความนิยมนะครับประสบความสำเร็จไปอย่างสูงซึ่งปีนี้ก็เช่นกัน และผมหวังว่าปีนี้น่าจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับชาวแสนสุขหรือชาว ใกล้เคียงนะครับที่ได้รับทราบจากสื่อใดๆก็แล้วแต่นะครับอยากให้มาร่วมงานเพราะว่างานนี้ทางเทศบาลเมืองแสนสุขโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเนี่ยเราตั้งใจจัดขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเป็นการรำลึกถึงบางแสนย้อนยุคนะครับว่าในสมัยก่อนยุคคุณพ่อคุณแม่เราปู่ย่าตายายเราเนี่ยมีของดีอะไรปัจจุบันก็อยากจะดึงความเป็นอดีตตรงนั้นเนี่ยมากลับให้คนรุ่นหลังได้เห็นนะครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์ด้วยแล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการสร้างเสน่ห์การประชาสัมพันธ์ให้กับเมืองบางแสนแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องการให้นักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยมา เติมเต็มความสุขที่ชายหาดบางแสนแหลมแท่นของเรานะครับก็ยินดีแล้วก็เราพยายามจะอำนวยความสะดวกในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะจราจรการมีรถรับส่งเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับก็อยากจะเชิญทุกท่านให้เข้ามาร่วมงานบางแสนย้อนยุคในปี 2554 นี้นะครับในคืนวันศุกร์ที่ 11 และเสาร์ที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ครับ
และนี่ครับก็ฝากกันไว้นะครับในเรื่องของ งานบางแสนย้อนยุคที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขนะครับในการให้รายละเอียดเกี่ยวกับงานในวันนี้นะครับครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเรากลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการกันครับ
สวัสดี บางแสน
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ แสนสุข Wi-Fi อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา เร็วๆนี้ที่บางแสน แสนสุข Wi-Fi Service บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
เทศบาลเมืองแสนสุขเชิญเที่ยวงานบางแสนย้อนยุควันที่ 11 และ 12 กุมภาพันธ์นี้ มาร่วมย้อนอดีตวันวานริมหาดบางแสน ในงานบางแสนย้อนยุควันที่ 11 และ 12 กุมภาพันธ์ สวัสดีบางแสน เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมา ที่เทศบาลเมืองแสนสุข คุณณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข ได้ให้เกียรติอ่านประกาศเทศบาลเมืองแสนสุขเรื่อง อนุโมทนาการบริจาคทรัพย์ หรือสละแรงงานให้แก่เทศบาลเมืองแสนสุข แก่คุณอาเธอร์ไรดิ้งและคุณสาวดีพึ่งศรีที่ได้บริจาคอุปกรณ์การเรียนการสอนจำนวน 7 รายการ ให้แก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองแสนสุข ทั้งนี้คุณณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข ได้มอบประกาศเกียรติคุณให้แด่คุณอาเธอร์ไรดิ้งและคุณสาวดีพึ่งศรีเพื่อแทนคำขอบคุณที่เล็งเห็นถึงความสำคัญในการศึกษาของเด็กๆ และได้มอบอุปกรณ์การเรียนการสอนในครั้งนี้ และในช่วงบ่ายวันเดียวกันนั้น ทางเทศบาลเมืองแสนสุขได้จัดการประชุมสภาเทศบาลเมืองแสนสุขขึ้น ณ ห้องประชุมชั้น 4 อาคารเทศบาล โดยการประชุมในครั้งนี้ คุณณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข ได้ให้หัวหน้าส่วนราชการต่างๆ แจ้งผลดำเนินการแก้ไขปัญหาข้อร้องขอจากประชาชนในชุมชนต่างๆ โดยคำร้องขอของประชาชนที่ดำเนินการแล้วเสร็จ ให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรีบแจ้งให้ประชาชนในชุมชนนั้นๆทราบ ส่วนปัญหาใดที่อยู่ระหว่างการดำเนินการ หรืออยู่ระหว่างการสำรวจ ก็ให้เร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็ว
ว่าให้เอารูปเด็กออกผมไม่แน่ใจว่าเว็บอะไรนะตำรวจน่าจะทราบนะว่าตอนนี้ไปได้รับผลกระทบกับเด็กเขา นะครับ ไงฝากกองช่างประสานด้วยนะครับเรื่องไฟเนี่ยอันไหนเราติดไฟได้ก็ติด ไอ้ตรงหาดวอนก็เคยมีคนมาร้องเรียนเนาะแต่ตอนนี้มันมีผับตรงนั้นมันเลยสว่าง
เทศบาลเมืองแสนสุข ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ขอเชิญเที่ยวงานบางแสนย้อนยุค 2554 หรือบางแสนเรโทร 2011 ระหว่างวันที่ 11-12 กุมภาพันธ์นี้ บริเวณลานแหลมแท่น บางแสน ร่วมสนุกกับงานแฟนซีไนท์ริมหาดในบรรยากาศย้อนยุค ในสไตล์ละครดังวนิดา เพลิดเพลินกับคอนเสิร์ตย้อนยุคของศิลปินชื่อดังอาทิวงคีรีบูนพร้อมด้วยคู่หูสุดซี้ แม่เมาสุดาและแม่แดงฉันทนา เบิร์ดกับฮาร์ทวงเพื่อน และคณะดนตรีสุนทราภรณ์สนุกสนานไปกับกิจกรรมพิเศษมากมาย ทั้งรำวงย้อนยุค โชว์ลีลาศและการออกร้านจำหน่ายสินค้า อาหาร และเครื่องดื่มโบราณนานาชนิด ซึ่งปีนี้ได้ย้ายมาจัดที่บริเวณลานอเนกประสงค์แหลมแท่น โดยจะแบ่งเป็นโซนต่างๆถึง 6 โซนด้วยกัน มีทั้งการแสดงการออกร้านจำหน่ายสินค้าหายาก อาหาร เครื่องดื่มโบราณ และเวทีการแสดงรวมถึงการละเล่นต่างๆ อีกมากมาย แสนสุขคัพครั้งที่ 34 เปิดรับสมัครแล้ว เทศบาลเมืองแสนสุขได้เปิดรับสมัครทีมฟุตบอลเพื่อทำการแข่งขันในรายการแสนสุขคัพซึ่งจัดมาเป็นปีที่ 34 แล้ว โดยชุมชนในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขและใกล้เคียง สามารถส่งทีมสมัครเข้าแข่งขันได้ที่งานประชาสัมพันธ์ หรือกองการศึกษาเทศบาลเมืองแสนสุข ตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้
กองคลังรับจดทะเบียนพาณิชย์ตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม 2554 เป็นต้นไป ติดต่อได้ที่งานประโยชน์กองคลัง เทศบาลเมืองแสนสุข โทร 038-193-505 และ 038-193-507 เทศบาลเมืองแสนสุขกำหนดระยะเวลาการยื่นแบบแสดงรายการและชำระภาษีประจำปี 2554 ภาษีโรงเรือนและที่ดิน รับและยื่นแบบแสดงรายการได้ตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม 2554 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2554 ภาษีบำรุงท้องที่ชำระภาษีได้ตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม 2554 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2554 และภาษีป้ายชำระภาษีได้ตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม 2554 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2554 ติดต่อได้ที่งานประโยชน์กองคลัง เทศบาลเมืองแสนสุข
สวัสดี บางแสน
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ แสนสุข Wi-Fi อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา เร็วๆนี้ที่บางแสน แสนสุข Wi-Fi Service บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
เทศบาลเมืองแสนสุขเชิญเที่ยวงานบางแสนย้อนยุควันที่ 11 และ 12 กุมภาพันธ์นี้ มาร่วมย้อนอดีตวันวานริมหาดบางแสน ในงานบางแสนย้อนยุควันที่ 11 และ 12 กุมภาพันธ์ สวัสด บางแสน
ทุกสิ่งทุกอย่างครับล้วนมีประวัติแล้วก็จุดเริ่มต้นนะครับ อดีตจนถึงปัจจุบันนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงทางด้านของ สิ่งปลูกสร้างนะครับสถาปัตยกรรมต่างๆแต่บางอย่างนะครับยังคงอนุรักษ์เอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยก็ควรจะช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็สืบทอดต่อๆกันมานะครับเอาละครับวันนี้เวลาของรายการสวัสดีบางแสนหมดลงแล้วครับหากคุณผู้ชมจะแนะนำรายการหรือว่าจะ ติชมรายการนะครับก็สามารถส่งเข้ามาได้ครับติดต่อเราได้ครับทาง2ช่องทางนี้ครับช่องทางแรกก็คือ SMS ครับหมายเลข 4221300 ครับพิมพ์ TB นะครับแล้วก็ตามด้วยข้อความนะครับอีกช่องทางหนึ่งครับสายด่วนของเทศบาลครับ1132ครับ กดโทรเข้ามาครับจะรับเรื่องร้องเรียนทุกเรื่องราวนะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีบางแสน